นางรองบุรีรัมย์กันหน่อยค่ะมีเรื่องจากวัดนะคะเจ้าอาวาสค่ะที่ตอนเช้าออกไปบิณฑบาตคือทั้งวัดเนี่ยมีพระอยู่ทั้งหมด5รูปด้วยกันพอบิณฑบาตเสร็จแล้วก็จะกลับมาฉันเช้าที่ศาลาวัดร่วมกันตอนราวๆสัก8โมงปรากฏว่าหลวงพ่อรับบาตรมาเป็นห่อหมก ร้อนๆเลยนะคะฉันเข้าไปแล้ว3คำวางช้อนแล้วถึงเพิ่งสังเกตว่ามีอะไรดุกดิกดุกดิกอยู่ที่ช้อน ลองดูค่ะว่ามันคือตัวอะไร คุณผู้ชมคะ มันจะยุบยิบหน่อยเล็กๆอะค่ะ มันคือหนอนค่ะน่าจะเป็นหนอนแมลงวันนะคะ คือหลวงพ่อเจ้าอาวาสงงมากว่าไอ้ห่อหมกมันก็ร้อนและไม่มีกลิ่นบูดเน่าเสียหนอนขึ้นแล้วหรอแล้วนี่คือของที่ญาติโยมนำมาใส่บาตรถวายด้วยนะคะพระปลัดสุรศักดิ์โชติวโรค่ะเจ้าอาวาสวัดแท่นบัลลังก์ซึ่งอยู่ที่อำเภอนางรองบุรีรัมย์เล่าให้ฟังบอกว่า พระทั้ง5รูปในวัดเดินบิณฑบาตในหมู่บ้านแยกกัน4สายแล้วก็มารวมกันที่ศาลาวัดตอนประมาณสัก 7:30 นจัดแบ่งอาหารที่ได้รับบิณฑบาตมาก็ฉันเป็นมื้อเช้ากับมื้อกลางวันทีนี้เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ5 มกราคมนะคะพระอาจารย์กับพระลูกวัดก็คือจัดแบ่งอาหารฉันกันตอน 8 โมงเช้าฉันจะเสร็จอยู่แล้วพระลูกวัดซึ่งเป็นหลวงพี่ค่ะก็ถามว่าพระอาจารย์มีห่อหมกกำลังร้อนๆอยู่เลยฉันไหมครับพระอาจารย์ก็ตอบว่าอ่ะเอามาก็แกะเทแบ่งใส่จานแล้วเจ้าวาดท่านก็บอกว่าตักฉันไป3คำแล้วนะไม่ได้สังเกตด้วยว่ามีอะไรอยู่ผิดปกติปรากฏว่าพอเอาช้อนวางไว้ที่จานมองไปเห็นตัวเล็กๆขาวๆมันดุกดิกดุกดิกอยู่มองไปละเอียดอีกทีนึงมันคือหนอนนะคะหลวงพ่อบอกตกใจเลยอะเพราะว่าฉันเข้าไปแล้ว3คำมันไม่บูดไม่เน่าแล้วหนอนมาจากไหนที่สำคัญก็คือมันยังร้อนอยู่ก็เลยไปดูห่อหมก ที่อยู่ในถุงยังเหลืออยู่นะคะแบ่งเอาไว้ในถุงเห็นหนอนไต่อยู่ในถุงจริงๆในภาพที่เห็นในคลิปเนี่ยค่ะก็คือเพิ่งจะเทออกจากถุงเลยแล้วก็ใช้มือถือถ่ายเอาไว้ หลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกอย่างนี้ว่าที่เอาคลิปไปโพสต์ก็เพราะว่าอยากจะเตือนญาติโยมนะคะว่าก่อนจะ ใส่บาตรเนี่ยอยากจะให้ช่วยพิจารณาอาหารก่อนที่จะถวายพระด้วยไม่ว่าจะวัดไหนก็ตามเพราะว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าห่อหมกนี้ซื้อมาหรือว่าญาติโยมทำเองค่ะ
อ๋อ
โดยในถุง <laughs> หลวงพี่ก็ลงมาหลวงพี่ลงมาหลวงบอกว่าอาจารย์ในถุงเต็มเลยว่างั้น ฮะ
อืม
ในถุงเต็มเลยเหรอในถุงเต็มเลยยกถุงโอ้โหโยมในถุงนี่ หัวดำนี่วิ่ง ชอนชัยเลย
แล้วครับหนอนล้วนๆครับ
หนอนล้วนๆแต่ว่าอาหารที่อาตมาฉันลงไปน่ะมันไม่มีรสชาติบูดไม่มีเหม็นคาว ไม่มีความเป็นของเก่า หรือมันไม่ได้เน่า
ครับ
แต่มันมีหนอนขึ้นมาได้ยังไง
มันไม่เน่าไม่บูดหนอนมาจากไหนแถมมันยังร้อนอยู่ด้วยห่อหมกนั้นนะคะแต่เจ้าอาวาสท่านก็ย้ำว่าไม่ใช่ว่าจะมาตำหนิหรืออะไรเพียงแต่ว่าอยากจะเตือนกันเพราะมันก็ไม่ดีไม่ว่าจะ
ทีนี้ พอเรา
ญาติโยมเอาไปรับประทานเองหรือว่าจะมาใส่บาตรก็ตามนะคะไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากแมลงวันที่มาไข่ทิ้งไว้ตอนที่มาถึงวัดแล้วหรือเปล่าหรือยังไงนะคะแต่ว่าย้ำอีกทีว่าห่อหมกมันก็ร้อนอยู่และไม่มีกลิ่นบูดหรือเน่าเสียเลยก็เลยต้องเตือนกันอีกครั้งปกติแล้วตามความเชื่อ ชาวพุทธใส่บาตรก็มักจะเลือกของที่ดีที่สุดเพื่อถวายพระแต่อันนี้ก็เชื่อว่าญาติโยมไม่ตั้งใจอย่างแน่นอนนะคะ